うつむいたこのおでこトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてるのにまた怖い。
เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ครับ All Star Tower Defense Update นะ update แรกเลยนะ ก็คือโค้ดนะ เดี๋ยวผมจะให้โค้ดนะ เป็นโค้ด 150 เพชรนะ ก็ผมใส่ไปแล้วนะ ก็ใครไม่รู้วิธีเติมโค้ดก็เห็นเมาส์ผมไหมนี่เห็นเมาส์นะผมก็เนี่ยฮะกดตรงนี้ฮะคอนเฟิร์ม แล้วก็ใส่โค้ดไป นี่คือโค้ดนะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตรงคอมเมนต์นะสำหรับโค้ดนะจ๊ะ แล้วก็ กล่องของขวัญครับ update กล่องของขวัญนะ 5 ดาวอ่ะของขวัญ 5 ดาวจะเปิดได้ตัว 4 ดาวนะ ซึ่งผมมีอยู่ 4 อัน ซึ่งผมไม่ได้ฟาร์มเลยสำหรับของขวัญนะ ก็เดี๋ยวจะมาลอง EVO กัน ก็เราจะได้ตัว 4 ดาวเหมือนจะเป็นตัวใหม่มั้งตัวนี้ผมไม่เคยเจอเลย แล้วก็จะเปิดให้ดูทุกอันเลยนะ ก็ EVO ไปฮะ คือทำไมกูได้ตัวเดียววะเนี่ย มีตัวเดียวครับ หรือยังไงเป็นไข่อุตบายฮะ เอาเป็นว่าดูซิว่า EVO ได้อีกไหม EVO ไม่ได้ครับ ถ้าเป็นของขวัญรายวันก็คือจะได้แค่นั้นเลยนะ ของขวัญรายวันอะ คือกล่องของขวัญรายวันนะ ผมคิดว่าน่าจะได้แค่ตัวนี้นะ ซึ่ง ไม่รู้เก่งหรือเปล่า เดี๋ยวจะเอาไปรีวิวให้ นะจ๊ะ อันนี้ก็ให้มากาแดกไปเลยฮะ ส่วนตัวนี้ก็เก็บไว้เลยถือว่าเป็นตัว limited เลยกัน นะจ๊ะ นี่มากะได้ให้หมด นี่ แล้วก็ update ต่อไปนะ ก็จะเป็น ทีมล็อบบี้แบบปกตินะ นี่ ล็อบบี้แบบปกติที่ไม่ใช่คริสต์มาสปกติแล้วนะ เหมือนเดิมแล้ว นะจ๊ะ คือ update ไม่เยอะหรอกสำหรับ update นี้อ่ะผมบอกเลยไม่เยอะเท่าไหร่นะ แล้วก็ Infinite นะ จะได้รับ 1K Gem นะจ๊ะ เห็นเขาบอกมาแบบนี้นะ แต่ผมยังไม่ได้ลองนะ เขาบอกมาว่า ผู้สร้างกระดานไอ้เนี่ยกระดานผู้นำอ่ะ Infinite อ่ะ จะได้รับ 1K Gem นี่คือยังไงวะ อันนี้ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวผมมาบอกที่หลังนะ 1คูณ8ลบ damage 1คูณ8ของโบลี่เหรอ หรือไงวะ เอาเป็นว่าผมจะสรุปสั้นๆนะ น่า จะบวกหรือลบ นี่แหละ โบลี่เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะ โบลี่เป็น มันบอกว่า คูณ 1.8 คูณ damage to โบลี่ last upgrade น่าจะคูณ damage ให้แรงขึ้นนะ จากที่ผมดู นะ ที่ผมอ่าน แล้วก็ Banner Channel Discord น่าจะ Banner น่าจะแบน Channel Discord ของอะไรเนี่ยแหละ อันนี้ก็ไม่ทราบนะ แล้วก็กล่องของขวัญอ่ะ5ดาว4ดาวนะ เปิดได้หมด ผมไม่รู้นะว่ามีกล่องของขวัญอะไรบ้าง แต่ว่าเปิด5ดาวก็ได้ตัว4ดาว นะ แล้วก็เมาส์แท็ก mission ใหม่นะ เป็นด่านใหม่ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดู เป็นด่านใหม่นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดเล่นด่านใหม่กันนะ แต่ว่าไม่ใช่วันที่1แน่นอน วันที่1ผมเขาดาว <laughs> เขาดาววันที่1ไม่ได้เขาดาวเที่ยงคืนวันที่1 Magic Town ก็เป็นด่านของบีดเหรอ ไม่ใช่ของบีดของบีดนี่ไปแล้วเว้ย เนี่ยของบีดนี่อันนี้เว้ย Magic Town นี่ถ้าใครรู้ก็บอกผมได้นะว่าของเรื่องอะไรอ่ะ ก็เนี่ยจะเป็นหกด่านเหมือนเดิม งานเดี๋ยวก็มาไลฟ์สดเล่นให้ดูว่ามีอะไร นะ แล้วก็ เสียงหมาผมเห่าช่างแม่งครับ แล้วก็มันจะมีแค่นี้ครับ แต่ว่าไอ ที่มันบอกว่า people who made it on the infinity อ๋อเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ คนที่ติด เนี่ย ติดกระดาน infinity อ่ะ จะได้เพชร อันหนึ่งนะ จะได้เพชร สัปดาห์ละ 1,000 1,000ใช่ แล้วก็ unit อ่ะ คือจะอัปเกรดแบบให้พิเศษอ่ะ น่าจะคูณหรือว่าให้เวลเยอะๆอ่ะ ประมาณนี้ นะ เนี่ยสำหรับคนติดอ่ะก็จะเปลี่ยนเป็น1,000 gem แต่ก่อนนี่เปลี่ยนเป็นอะไรแต่ก่อนนี่น่าผมจำไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ว่ามันเปลี่ยนเป็น1,000 gem แล้วก็ให้แบบว่าให้เวลพิเศษประมาณเนี้ย ก็สำหรับ update นะ ก็รวมๆนะ ก็คือกล่องของขวัญจะเปิดได้ตัวละคร4ดาวนะ แล้วก็จะมีด่านใหม่นะ เป็น ไอ้เมาส์อะไรนั่นน่ะ ด่านใหม่นั่นน่ะ ของใครไม่รู้นะ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็จะมีแบนเนอร์คนแบบแบน Channel Discord อะไรของเขาเนี่ยแหละ ช่างแม่งนะฮะ แล้วก็มีล็อบบี้แบบเก่ากลับมานะจ๊ะ แล้วก็ไอ คนที่อยู่ whiteboard Infinite อ่ะ จะได้สัปดาห์ละ1,000 gem แล้วก็ไอ unit อ่ะ มันจะได้เวลพิเศษหรือว่าอะไรเนี่ยแหละ หรือว่าได้เวลตันอะไรเนี่ยของเขา ผมก็ไม่ทราบ ผมก็ไม่เคยติด นะ สัปดาห์นี้เขาเพิ่ง update มาด้วย แล้วก็ 1.8 คูณ 1.8 มั้ง 1.8 คูณนั่นแหละ ผมอ่านตามนั้นเลย damage ของโบลี่ตอนอัปเกรดสุดท้ายนะ ก็ตอนที่มันยิงรัวๆลำแสงอ่ะ ก็สรุป update นะ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ผมลืมบอกครับว่ามีตัวละครใหม่ด้วยนะ มันจะเป็น จะเป็นไอเบจิต้าตอนฟิวชั่นกับโกคูอ่ะเดี๋ยวผมจะเขียนรูปไว้ให้ ผมจะติดรูปไว้ให้นะ ก็ สำหรับคลิปนี้ใครชอบกด Like กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ ตอนนี้ ไป <coughs> แล้วครับ ก็ update ก็มีไม่เยอะมากก็สำหรับนี้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าผมเพิ่งตื่นแล้วขึ้นมาทำคลิปเลยเนี่ย สุดยอดไปเลย